Mommy, can you do?
สวัสดีค่ะ Yes, you can have อย่างนี้ตลอดเลย ถึงไหนวะ เออ สวัสดีค่ะ เอาใหม่เนาะ ชื่อพันนีนะคะ เป็น คน
Mom, there ain't no that people.
ชนเผ่าลีซูนะคะ ที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะทุกคน วันนี้พี่ก็กินอันนี้นะคะ ตำถั่วนะ กินของแพงเมืองนอกนะตำถั่ว <laughs> เพราะว่าอาหารไทยคือแพงนะ คืออาหารเมืองนอกนะคะ แล้วก็มีกุ้งสดด้วยนะคะ แล้วก็ กินกับผักที่พี่ปลูกไว้นะ ปลูกใส่ในกระถางนะ แล้วก็เอาไว้ที่หน้าบ้านนะทุกคน แซ่บ อร่อย ที่นี่คือ ได้กินอาหารพวกนี้คือโอ้อร่อย ดี สดชื่นนะ บ้านเรานี่กิน3 มื้อ 4 มื้อก็ได้ที่นี่เนี่ย ไม่ได้กินนะ จะกินนี่ต้องคิดเยอะๆ อันนี้ ได้แค่ยอดเดียว ครั้งแรก ที่ได้ กินมะระที่ปลูกเองนะ แล้วมันก็มีแค่ยอดเดียวด้วยนะทุกคน มีแค่อันเดียว <laughs> มีอันเดียวนะ มาโอ้กลืนกินให้หมดเลยดีไหมเนี่ย อ่ะ อร่อยอ่ะ มันดีอ่ะ You didn't eat food yet. No fruit. ไม่กินข้าวไม่เสร็จเลย เนี่ยมาม่าทำพัมกินซุปไว้ด้วย ทำแกงฟักทองใส่เนื้อไว้ให้นะ
I thought you were going to do chicken instead of pork.
เนื้อเบอร์เกอร์ ฮะ chicken ไม่มีอ่ะ กินอันนี้
That's spicy. Mommy, I don't want that.
That's not pig, Nicole.
ต้องว่าฉี下福个对那嘛。You
Cow.
need to eat a vegetable. This is very good. ทำไงดีกับมันนี่เนี่ย
Well, I don't want that.
Oh, Nicole, too bad, too sad. You're gonna eat it or eat nothing.
I don't like that kind of meat.
Oh.
Okay, then eat nothing.
That's burger meat. You like it?
Burger meat with pumpkin soup? Really?
Mm-hmm.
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 เนื้อบดนะ เนื้อบดเบอร์เกอร์
Stop saying that it's a good thing.
ร้อน ร้อน โอ้ ร้อนทั้งเผ็ด อันนี้ก็ผัดไผ่นะ ผัดไผ่ใช่ไหม ผักแพรวหรือเปล่า มีหลายชื่อเนาะ ที่ชอบกินมาก นะโดยเฉพาะกับส้มตำหรือว่าอะไรที่มันเป็นแซ่บๆเนาะ อร่อย Can I have some rice? Can you get some rice for mommy?
<laughs> You want to do the laundry? Hmm?
เป็นพี่ลวกหมี่ไว้นะทุกคน
Mommy, if you're gonna do nothing with the crab, then what is it for?
Ah, that's for dinner.
Nicole, that's for dinner.
For dinner.
That's for dinner.
ลวกเอาไว้วางก่อน มันใช้ได้ นึกว่ามันจะมีกี่ใส่ตู้เย็นแล้วนะ กุ้งอันนี้แบบกุ้ง from Thailand เนาะ แต่แช่แข็งไว้ แมงลัก อันนี้แมงลักนะ Oh, too much.
Mommy, it's on the plate. If you need more rice, you can get it.
Okay. I don't need big one. I have small one here. เยอะไป เยอะ
Did you use the whole plate? Never mind.
I finish.
หืม
I said I finished my bowl.
อือหือ
Then put it in the dishwasher.
I'm full.
อืม
You know where to put it.
I said I'm full of my bowl.
ใส่แกงฟักทองบนนี้ เฮ้ยรอให้เย็นนะ งั้นมันจะร้อน ทั้งร้อนทั้งเผ็ด ไปเลย จานเดียวกันเลย มีหลายรสชาติ โอ้ยมีหลายอย่าง <laughs> ไม่มี ไม่มี มีอาหารดอย มีอาหารไทย ก็ อร่อยไหม ใบแบบใบผักคะน้า นี่ก็เป็นมื้อแรกที่ได้กินผักคะน้านะ พอดีมันมีใบออกมา พี่ก็ตักแต่ใบมานะคะ อ๋อ ร้อนเด้ ร้อนเด้ ข้ามอีกแล้ว โอเค จะ9 นาทีแล้วทุกคน เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ เอ้ย เอ้ย รอให้มามิเสร็จก่อนสิ โอเค เดี๋ยวก่อน โอเคนะ ถึงไหนแล้ววะ ไปก่อนนะทุกคนนะ ถ้าชอบวิดีโอของพี่นะ กดติดตาม กดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ